ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับสำหรับภาพเกมที่ทุกคนได้รับชมอยู่ตอนนี้ก็คือเกม Ni no Kuni Cross Worlds นั่นเองนะครับผมเป็นเกมจากค่ายของ netmarble นะครับซึ่งเคยเปิดให้บริการเกมเศรษฐีในบ้านเรานั่นเองนะครับ ตัวเกม Ni no Kuni Cross Worlds นะครับจะเป็นเกมสไตล์ RPG Open World นะครับซึ่งดูจากรูปภาพเนี่ยหลายๆคนคงจะคุ้นเคยกับการดูการ์ตูนอนิเมะของค่ายจิบินั่นเองนะครับซึ่งก็ถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่าทาง netmarble เนี่ยก็ได้ร่วมมือกับ Ghibli Studio แล้วก็ Level 5 นะครับในการพัฒนากราฟิกรูปภาพของเกม Ni no Kuni Cross Worlds นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะสามารถเล่นได้ทั้งแพลตฟอร์มของมือถือแล้วก็แพลตฟอร์มของ PC นะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยจะเปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบในวันที่ 25 พฤษภาคมนี้แล้วนะครับโดยเวลาที่เขาแจ้งมาใน Discord นะครับก็คือเวลาประมาณ 7 นาฬิกาวงเล็บ UTC นะครับซึ่งแปลงเป็นเวลาของไทยก็ประมาณบ่าย 2 โมงนั่นเองนะครับผม ก็มาเตรียมตัวเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบเสพภาพแบบอนิเมะในเกมนะครับซึ่งบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับผมได้ไปลองเล่นมาแล้วนะครับดีงามมากๆเลยนะครับกับเกม Ni no Kuni Cross Worlds นะครับ ก่อนจะเข้าเนื้อหาว่าคนไทยเล่นเซิร์ฟเวอร์ไหนมากที่สุดนะครับผมก็ไปเก็บข้อมูลมาจาก Discord เช่นกันนะครับเขาจะมีเรื่องของ Region Lock นะครับคือเขาจะแบ่งโซนแบ่งเซิร์ฟในการเล่นครับอย่างเช่นในยุโรปนะครับจะเล่นได้ในโซนของ Rose กับ Sage นะครับส่วน North America เนี่ยจะเล่นในส่วนของ Jade แล้วก็ Onyx นะครับในส่วนของ Southeast Asia นะครับจะเล่นได้ในส่วนของ Aqua แล้วก็ Sand นะครับส่วน South Africa นะครับจะเล่นได้ในส่วนของ Noir Opal แล้วก็ Ruby นะครับซึ่งในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ SEA ครับเราก็จะเล่นในส่วนของ Aqua แล้วก็ Sand นั่นเองนะครับซึ่งจะมีหลายเซิร์ฟมากๆเลยนะครับซึ่งคนไทยส่วนใหญ่นะครับจากที่โหวตกันในกลุ่มนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะไปลงกันที่เซิร์ฟเวอร์ Aqua Aquarius นะครับซึ่งแน่นอนครับมันก็คือเซิร์ฟเวอร์1ของเรานั่นเองนะฮะแต่ถ้าเกิดไปดูโพลของฝั่งชาวฟิลิปปินส์นะครับเขาก็จะโหวตกันที่ Aqua Aquarius เหมือนกันนะครับที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่1นะครับ ส่วนเซิร์ฟเวอร์รองของฟิลิปปินส์เนี่ยจะเป็น Aqua Cancer นะครับส่วนเซิร์ฟเวอร์รองของคนไทยเนี่ยน่าจะเป็น Aqua Aries นะครับ และจากผลโหวตของฟิลิปปินส์กับไทยเนี่ยที่โหวต Aqua Aquarius นะครับผมก็ไปดูโพลในส่วนของทั้งโซนอาเซียนเลยนะครับก็ปรากฏว่า Aqua Aquarius เนี่ยก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ 1 หมดเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าดูแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอินโดหรือว่าประเทศอื่นๆที่อยู่ในโซน Southeast Asia เนี่ยน่าจะเลือกเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์1เหมือนกันหมดเลยนะเพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟเวอร์แรกนั่นเองนะครับส่วนเซิร์ฟเวอร์รองเนี่ยก็แล้วแต่ประเทศเขาจะตกลงกันนะครับว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ไหนนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มาบอกกันสั้นๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าคนไทยเนี่ยเราเล่นเซิร์ฟเวอร์ไหนของเกม Ni no Kuni Cross Worlds นะครับผมยังไงก็เดี๋ยวเจอกันตอนเซิร์ฟเปิด grand launch ในวันที่ 25 พฤษภาคมนี้นะครับส่วนใครที่กำลังรอรับชม live stream ของเกม Ni no Kuni Cross Worlds ก็สามารถกดติดตามช่อง Ginger Channel ได้นะครับก็เดี๋ยวผมจะ stream เกมนี้ด้วยนะครับผมก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ